สวัสดีครับ เจมาโตมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็กลับมาพร้อมกับ La Casa de Papel หรือว่าทรชนคนปล้นโลกอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีกิจกรรมจากของทรชนคนปล้นโลกมาค่อนข้างบ่อยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการ collab หรือว่าเป็นการร่วมมือกันครั้งที่สองแล้ว ระหว่าง Free Fire ของเราแล้วก็ ซีรีส์ชื่อดังนะครับใน Netflix อย่างทรชนคนปล้นโลกนะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ฮอตฮิตนะครับเรียกได้ว่าน่าจะดังที่สุดในซีรีส์แบบปล้นๆแล้วอะจริงๆนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ แนะนำให้ไปดูเลย เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่าท่าทางที่ มันมาในวันนี้เนี่ย มันเป็นท่าทางที่มีความสำคัญกับในเรื่องมากๆนะครับ ไม่อยากจะ spoil นะ เดี๋ยวน้องจะหาว่าพี่อาร์ตมา spoil ผมได้ยังไงนะครับ แต่ว่า เล่าเรื่องให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะสำหรับใครที่ ยังไม่ได้ดูนะครับ แล้วก็เผื่อจะสนใจอยากไปดูนะครับอ่า ตอนนี้ซีรีส์มีออกมาสี่ซีซั่นแล้ว แล้วก็ซีซั่นที่ห้าเนี่ยกำลังจะออกมาภายในเดือนนี้เดือนธันวาคม ซึ่งจะเป็นซีซั่นสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่อาจจะมีภาคแยกภาค spin-off ของเขาไปนะครับ แต่ว่าภาคหลักเนี่ยจะมีห้าซีซั่น ซึ่งซีซั่นหนึ่งกับซีซั่นสองเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ ปล้นโรงกษาปณ์นะครับของสเปนนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะเอาเงินมาโดยที่ professor หรือว่าหัวหน้าการปล้นของเขาเนี่ยไปรวบรวมคนที่มีทักษะต่างๆมานะครับ แล้วก็มาปล้นโดยที่เขาตั้งใจว่าจะไม่ให้มีการ เสียชีวิตของทั้งตัวประกัน แล้วก็ของทั้งคนที่ปล้นด้วยนะครับ อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีการไล่จับกันระหว่างฝั่งตำรวจสเปนนะครับ แล้วก็ฝั่งตัว ทีมปล้นนั่นเองนะครับ ซึ่งซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองเนี่ยก็จะจบประมาณนั้นนะครับ ส่วนซีซั่นสาม สี่ ห้าเนี่ยจะเป็นตอนใหม่นะครับ ซึ่งจะเป็นตอนที่เขาจะไปปล้นที่ธนาคารกลางของสเปนนะครับ ซึ่ง ก็เรียกได้ว่ามีความมันมีความสนุกในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ ใครที่อยากรู้ตอนจบนะครับ พี่ก็อยากรู้นะ พี่ติดมากเลยเรื่องนี้ เราก็ยังไม่ได้รู้นะ <laughs> เพราะว่าซีรีส์ยังไม่ออกนะจะออกมาเดือนนี้แหละนะครับ อยากจะรู้เหมือนกันว่าจบยังไงนะ ตอนนี้คือตอนจบซีซั่น เอาง่ายๆคือตอนจบซีซั่นสี่นะครับ ใครที่ยังไม่ดูนะครับ แนะนำให้รอซีซั่นห้าออกมาก่อนนะ ไม่งั้นน้องจะค้างคาใจมากๆตอนจบซีซั่นสี่นะ เขาจบได้อย่างแบบอุ้ยแบบ มากๆเลยนะครับ เอาเป็นว่าจบเรื่อง La Casa de Papel หรือว่าเรื่อง เขาเรียกว่า ทรชนคนปล้นโลกไปก่อนนะครับ แล้วมาดูของขายในเกมเราดีกว่านะครับ ของที่จะมาขายวันนี้นะครับ จะมีสองชิ้นด้วยกันนะครับ มาในกิจกรรมเดียวกันเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า ของสองชิ้นนี้สวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ ขอเปิดก่อนว่ามันมาขายวันไหนนะ เดี๋ยวลืม นะมาขายวันที่ห้าจนถึงวันที่สิบสองนะครับก็เป็นระยะเวลา เท่าไหร่เก้าวันนะแปดวันนะครับแปดวันด้วยกันนะสำหรับกิจกรรมนี้ซึ่งของที่มาข้างในนะครับจะมีสองอันนะครับอันแรกเนี่ยจะเป็น skin Ice Wall นะครับหรือว่า Glue Wall นั่นเอง ฮึบ อันใหม่นะครับ ของเก่าจะเป็นตัวนี้นะยังมีวางขายอยู่ในร้านค้านะครับราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นใครที่อยากได้ Ice Wall ดาลีนะ ก็ไปจัดได้ ชุดนี้ก็ยังขายอยู่นะชุดนี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรในร้านค้านะครับ แต่ Ice Wall ใหม่จะเป็นอันนี้นะครับนี่ แอล ซี ดี พี อันนี้จะเป็น Ice Wall ที่มีการเปลี่ยนโมเดลนะครับมีการเปลี่ยนโมเดลก็คือเปลี่ยนรูปร่างของ Ice Wall นะถ้าเป็น Ice Wall อันเก่าเนี่ยจะเปลี่ยนแค่สีนะครับ เห็นไหม มันจะเป็น Ice Wall เหมือนเหมือนกันต่างกันที่สี แต่อันใหม่ไม่ใช่นะครับอันใหม่เราจะมีการเปลี่ยนโมเดลให้ด้วยนะตัวนี้ สวยมากๆนะ มีความเงาด้วยนะเห็น texture มาปะ เห็นพื้นผิวมันปะมันจะมีการเงาสะท้อนแสง เพราะมันเป็นเงินเป็นโลหะนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นทองนะ สวยไหมสวยไหมสวยไหมตอนถือจะเป็นแบบนี้นะครับ ระเบิดตอนถือไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าตัวไอซ์วอลเนี่ยสวยนะ ซึ่งถ้าเกิดถามว่ามันจะเป็นของ rare ไหมอนาคตนะครับเป็นของ rare แต่ว่าตอนนี้ยังนะครับอนาคตจะมีการวนกลับมาขายได้เรื่อยๆนะครับจนถึงวันที่เขามีการประกาศว่าของ จากทรชนคนปล้นโลกจะไม่กลับมาขายแล้ววันนั้นนะ ก็จะเป็นของ rare แล้วก็จะมีการวางขายรอบสุดท้ายก่อนที่จะไม่กลับมาขายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากรอต่อไปก็แล้วแต่ก็รอได้แต่ว่าซื้อก่อนก็ใช้ก่อนเทก่อนนะครับตอนนี้ซีรีส์กำลังมาแรงนะครับเดี๋ยวเดือนนี้ดังแน่นอนนะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ สำหรับ อีกอันนึงนะครับที่จะมาเลยก็คือเป็นท่าทางนะครับท่าทางจากทรชนคนปล้นโลก นะ ก่อน เดี๋ยววะ เอาเลยแบบ อันนี้เป็นท่าเก่านะครับท่าเก่าก็เป็นท่านี้ อันนี้ก็เป็นท่าที่มีความสำคัญในซีซั่นแรกๆเหมือนกันนะครับเป็นท่านอน นอนบนกองเงิน อันนี้ยังมีอยู่นะครับในกล่องโทเค็นนะไป ซื้อกันได้ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นท่าทางสายเปย์นะครับอืมรวยเหลือเกินรวยเหลือเกินนะครับรวยเหลือเกินนะ อันนี้ก็ยังอยู่ในกล่องโทเค็นเช่นเดียวกันนะครับส่วนท่าทางใหม่นะครับจะเป็นท่าทาง นี้ ตั้งป้อมยิง นี่ เราใช้หลอกศัตรูได้ป่าวะ เดี๋ยวไปเจอศัตรูกดปั๊บเขาคือว่าเอ้ยมีปืนยิงเว้ย ชื่อท่าว่า endless bullet นะครับ กระสุนไม่จำกัดกระสุนนิรันดร์อะไรว่าไป นี่ เป็นเรียกว่าโฮโลแกรม จับได้จริง บอกว่าท่าทางนี้ก็มีความสำคัญในเรื่องนะครับใครที่ยังไม่ดูแนะนำให้ไปดูซีซั่นสี่ซะนะครับน้องจะอาจจะแบบ ดูแล้วอาจจะแบบอยากได้ท่านี้มากๆก็ได้ใครจะไปรู้นะครับไม่ดูอาจจะแบบเฮ้ย ท่าทางปังป้อมเหรอ ก็เท่ดีอะนะ แต่ ไปดูจะอยากได้จริงๆนะครับ ซึ่งสองอันนี้มาในกิจกรรมตู้สุ่มแปดทีนะครับตั้งแต่วันที่ตะกี้บอกไปแล้วห้าถึงสิบสองนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ เก้าเพชรเหมือนเดิมนะครับ สี่ ยี่สิบเก้า สี่สิบเก้า เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ห้าร้อยเก้าสิบเก้าทั้งหมดเลยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง เพชรไม่เกินนี้นะครับ สำหรับไอซ์วอลสวยๆแล้วก็ท่าทางเท่ๆแบบนี้เอาไปไล่ยิงคนไป จูจีกันนะใช่ไหมยิงมันเลยอะไรเงี้ย หนึ่งเจ็ดแปดสองเพชรนะครับแต่ถ้าเกิดใครดวงดีก็อาจจะได้ตั้งแต่เก้าเพชร สี่สิบเก้าเพชร ยี่สิบเก้าเพชร เก้าสิบเก้าเพชรอะไรก็ว่าไปนะครับเพราะฉะนั้นขออวยพรนะครับให้น้องๆทุกคนนะครับที่มาดูคลิปพี่นะครับดวงดีๆนะส่วนใครที่มันไม่ดูคลิปนะครับก็ขอให้มันดวงสวยๆขอให้มันหมดตู้กันทุกคนสาธุจริงๆนะครับอุตส่าห์ทำคลิปไม่มาดูหมดตู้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 ใครมาดูคลิปก็เก้าเพชรยี่สิบเก้าเพชรสี่สิบเก้าเพชรเอาไม่เกินเก้าสิบเก้าแล้วกันสี่ทีนะขอให้ได้หมดทุกอย่าง <coughs> จบ ดีกว่านะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเหมือนเดิมนะครับขอให้ดวงดีๆนะครับส่วน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วบ๊ายบาย